สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรา จะมาเก็บมะม่วงกันนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะเอามะม่วง เห็นไหมค่ะ นี่ค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะเอามะม่วง เก็บมะม่วงเอาไปทำอาหารกันนะคะ ค่ะ หนึ่งลูกสองลูกนะคะเยอะแยะแล้วพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามะม่วงนี้ไปทำอาหารกันนะคะ ต่อไปเราจะมาเก็บพริกขี้หนูกันนะคะ มีสุกด้วยเยอะแยะเลยนะคะ พริกขี้หนูค่ะพริกขี้หนูบ้านสวนเราเองนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกันนะคะ จะทำอะไรเอ่ยวันนี้ครูแม้วได้ มีเมนูอะไรมาให้คุณทุกคนนะคะมีมะม่วงแล้ว2ลูกนะคะได้พริกขี้หนูนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้วัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะนี่คือมะม่วง2ลูกที่เราไปสอยมาเมื่อกี้นะคะแล้วก็พริกขี้หนูนะคะ หอมแดงนะคะปลาสลิดนะคะปลาสลิด เดี๋ยวเราจะมาทำแกงนอกหม้อกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมของเอาหอมไปปอกซอยมะม่วงปอกพริกขี้หนูซอยแล้วก็ที่สำคัญคือปลาสลิดเราจะไปทอดนะคะ ตั้งน้ำมันเรียบร้อยเรามาทอดปลาสลิดกันนะคะ ปลาสลิดกันค่ะ ค่ะทอด ขนาดนี้นะคะพอดีละแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาแกะเนื้อ นะคะเราให้เขาเย็นเราแกะเนื้อแล้วเดี๋ยวเราจะมาทอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือปลาสลิดทอดนะคะ เรานำปลาสลิดที่แกะแล้วนะคะไปทอดอีกทีหนึ่งนะคะ จะให้เขากรอบค่ะ นะคะแล้วก็รับประทานง่ายขึ้นเราก็เอาก้างกลางออกซะ ทอดที่ครั้งที่สองนี่ก็แป๊บเดียวนะคะไม่ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกก็ทอดครั้งเดียวแล้วก็แกะได้เลยนะคะ แต่ครูแม้วก็เห็นว่าเราจะได้ทานสะดวกขึ้นนะคะ ก็เอามาทอด2ครั้ง ตอนแกะเขาจะแกะง่าย แล้วเราก็มาทอดให้เขาเหลืองหน่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไป ทำกับข้าวได้อร่อย เอาทำเป็นปลาสลิดยำปลาสลิดก็อร่อยนะคะ กรอบอร่อยค่ะ วิธีทำแกงนอกหม้อนะคะง่ายๆเราก็เอาเครื่องปรุงคือหอมแดงนะคะ พริกขี้หนูนะคะเทลงไปในชาม แล้วก็มะม่วงนะคะ ลงไปนะคะ นะคะ แล้วก็ต่อด้วย นะคะปลาสลิดนะคะแล้วก็ใส่ปลาสลิดที่เราทอดไว้รวมไปนะคะ แล้วก็ใส่ไป ที่เราชอบใส่ขนาดไหนเราก็ใส่ไปนะคะ ลองสัก เราใส่ไป อร่อยเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ เติมน้ำร้อนเข้าไปปรุงด้วยน้ำปลา นะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ พร้อมค่ะน้ำเดือดแล้วพร้อมที่จะเอามาเทใส่ตรงแกงนี่นะคะ ใส่ในชาม นี่ไงคะที่เขาเรียกแกงนอกหม้อ แกงนอกหม้อก็คือ แกงที่อยู่ ไม่ได้แกงในหม้อแต่แกงในชามแต่เป็นการปรุงรสนะคะแบบง่ายๆนะคะ ด้วยน้ำปลา นะคะ ถ้าจะชอบหวานก็ตัดน้ำตาลปี๊บหน่อยนะคะ รสเค็มของปลาสลิดกับความหวานและความเปรี้ยวของมะม่วงก็จะออกมานะคะ นี่ก็คือหน้าตาแกงนอกหม้อนะคะ มะม่วงนะคะ เห็นไหมคะ หอมซอย พริกขี้หนู ปลาสลิดปรุงด้วยน้ำปลานะคะเสร็จเรียบร้อย ไดเอทได้เลยค่ะอร่อยนะคะหาทานได้ง่ายๆไม่ยากนะคะ ลองไปทานดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามครูแมวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ